ไหว้ครูนะคะ นะพิธีไหว้ครูเนี่ยนะคะเราเป็นคนไทยนะคะนักเรียนจงภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยเถอะนะคะว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก จำไว้นะชาติอื่นเขาไม่มีประเพณีไหว้ครู
ตะกล้องบ่มาตัวแทนมา
หรือเขาไม่มีพิธีไหว้ครูอย่างเรา นะคะ เราเป็นชาติเดียวในโลกนี้นะคะที่ให้ความเคารพครูบาอาจารย์ นะคะแล้วก็จัดพิธีไหว้ครู นะคะ นะทุกปีนะคะอันนี้เป็นประเพณีที่สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ถ่ายวิดีโอ โบ๊ทหันหน้ามาหน่อยโบ๊ท ไปเดินไปเดินไป มีแต่หน้านั้นเดินไป
เขาชอบยุให้แมททำอะไรแบบว่าให้ถูกใจเขาอะไรเงี้ย
ซูมแล้ว มือใหม่มือใหม่ เข้าไปสิลูก ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งนะ เจ้าหัวเรือขา อ้าวพอ มาเดิน
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วอย่า
โพสเลยวะ นี่ไม่นิ่งอ่ะ แค่ ใคร อยู่นี่แหละอายเขา ได้ครึ่งตัวเองนะ
สอนโดยคุณครูนฤมลปัทมะนะคะ คุณครูนาฏศิลป์ของเรานะคะ ต่อไปนะคะเวทีของเรามีต่ออีกลูก มีอีกไหมคะ โอ้ กราบเรียนเชิญนะคะรองผู้อำนวยการนะคะมอบรางวัลให้กับนักดนตรีไทยนะคะบรรยากาศในวันนี้จะค่ะ